เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ทำการกำนันตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี อาจารย์ดรภาสกร รอดแผลง ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในฐานะผู้รับผิดชอบในโครงการ ได้นำบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อการดำรงชีวิต ในหัวข้อการทำปลาส้มฟักสำหรับโครงการนี้มีประชาชนเข้าร่วมในโครงการทั้งสิ้น สี่สิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นโครงการผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนจะได้ร่วมกันสืบสาน รักษา ต่อยอดพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนำศาสตร์พระราชามาขยายผลให้เกิดเป็นรูปธรรม เกิดการสร้างรายได้จากอาชีพเชิงสร้างสรรค์ ตามบริบทของท้องถิ่น อีกทั้งยังเกิดการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยได้รับเกียรติจากคุณมาลีแก้วเหล็กจากวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรทองเอน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม และได้รับการอำนวยความสะดวกจากคุณเสาวณีชัชวาล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี และคุณอำนวยทองศรี อดีตกำนันตำบลไม้ดัด ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดกิจกรรม ซึ่งการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้เข้าร่วมกิจกรรม